สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่น้อยก็จะมาเผยแพร่ธรรมะเมตตาของครูบา บุญชุ่ม ญาณสังวโรนะคะซึ่งขณะนี้ ท่านได้ปฏิบัติกรรมฐานปิดวาจาเป็นเวลาสามปีสามเดือนสามวันณถ้ำ เมืองแก๊สรัฐฉานประเทศเมียนมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมาเผยแพร่ธรรมะที่ พระครูบาบุญชุ่มได้ส่งสารออกมาให้ลูกศิษย์ทั้งหลายได้ทราบนะคะ เป็นสารที่ออกมาหลังจากวันออกพรรษานะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็อยากจะเล่าให้ฟังย่อๆนะคะว่าทำไมคลิปนี้ถึงจะพี่น้อยถึงได้มาเผยแพร่ธรรมะนะคะก็คือว่า เอ่อคุณลุงท่านหนึ่งที่เคารพนับถือนะคะซึ่งเป็นคนที่จังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระครูบาบุญชุ่มด้วยค่ะ บังเอิญว่าเมื่อสามวันที่แล้วคุณลุงได้ส่ง เอ่อ ส่งคำสอนนะคะของพระครูบาบุญชุ่มมาให้ฟังเราก็เลยรู้สึกว่า อืม อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ้าง เพื่อที่จะถือเป็นเอ่อคำสอนคำเตือนหรือทำให้เราเกิดสติ ในการปฏิบัติดำเนินชีวิตประจำวันในตอนนี้นะคะก็ยังไงก็เพื่อนๆลองฟังดูนะคะ ขอบคุณนะคะ
จดหมายจากถ้ำครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร เตือนในโลกนี้มีแต่ความเดือดร้อน พุทธทำนาย เกิดยุคข้าวยากหมากแพง ยุคเกิดโรค ตายกันเยอะ รบราฆ่าฟันกัน เป็นมหากาลียุค เมืองนอกเป็นโรคกาละลงเมือง ตายหลายล้านคน เพราะคนในโลกนี้ไม่มีจิตใจเมตตา ไม่มีศีลธรรม ทำให้เกิดทุกข์ โรคร้ายตายกันเยอะ เตือนศิษย์ให้รักษาศีลให้มั่น ให้เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง ธรรมะวันออกพรรษาพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ปีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันออกพรรษา ปีไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธรรมะเมตตา ขอเมตตาถึงลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายทุกๆคน ได้รับรู้ด้วยกันทุกๆคน เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ได้มาอธิษฐานภาวนา ณที่ถ้ำเมืองแก๊ส มีความสุขยิ่ง อยู่ดีมีสุข ฉันอาหารเป็นปกติ อยู่กับธรรมชาติ ห้วย น้ำ ป่าดอย อยู่กับสัตว์ป่า นกหนู ไก่ป่า พาน ลิงวอก กวาง ลิง เห็น เสือลูกอ่อน เสือไฟ มาอยู่เฝ้าถ้ำ เสียงนกยูงร้องยามค่ำและงูใหญ่มานอนอยู่ในถ้ำ เรามีจิตใจเมตตากรุณาเสมือนดั่งลูกหลานเรา เราก็ได้เลี้ยงดู ยังมีกาดำมาขอกินข้าวอยู่ทุกวัน เสียงร้องอยู่หน้าถ้ำฟังแล้วน่าสงสารเขา สัตว์มีเรื่องทุกข์ คือต้องหาเลี้ยงท้องของใครของมัน เราก็มีใจเมตตาเขา เราก็มีสติอยู่ทุกขณะ ปฏิบัติอยู่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติวิปัสสนารู้ตัวอยู่ตลอด การปฏิบัติธรรมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ จิตใจก็สงบขึ้น เห็นรูป นาม สังขาร รู้ตัวอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่เที่ยงแท้แน่นอน กินข้าวรอวันตาย ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเป็นไปตามธรรมชาติ ในโลกนี้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เกินกรรมอย่าประมาท หลงลืมตัว ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งอิงได้เหมือนดั่งธรรมะของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่มีอีกแล้ว มีบุญคุณหาที่สุดไม่ได้ ให้พากันกราบไหว้ทุกเช้าค่ำ มีพระคุณมากกว่าท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้ดังนี้แล อันว่าเวลาล่วงพ้นไปเร็วมาก ไวกว่าน้ำโขงไหลไม่มีวันหวนกลับ อันว่าอายุเราก็แก่เฒ่ามาทุกวัน ใกล้ความตายมาทุกวันแล้ว รู้ถึงสังขารธรรม ทุกลมหายใจเข้าออก วันเวลาล่วงพ้นใกล้ความตายมาทุกวันแล้ว เหล่าเจ้าข้าทั้งหลายให้พิจารณาดู ให้พากันสร้างคุณงามความดี มีบุญกุศลอยู่ทุกเมื่อแล โดยเฉพาะทาน ศีล ภาวนา สมณะวิปัสสนากรรมฐาน มหาสติปัฏฐานสี่ ให้พิจารณาเห็นรูป นาม สังขาร เป็นอสุภะเน่าเหม็น อันว่าเวลาล่วงพ้นไปมาก ไม่นานเท่าไหร่ก็จะเต็มสองปีแล้ว และเหลือเวลาที่จะปฏิบัติธรรมในถ้ำนี้อีกปีหนึ่ง เรายังไม่ได้ทำอะไรมากเลย ได้นั่งพิจารณาสังขารทั้งหลาย ทุกวันคืน น่าสังเวชยิ่ง เป็นไปธาตุทั้งนั้น จิตใจเปลี่ยนแปลง เห็นแจ้งในธรรมมากกว่าเดิม ไม่อยากเกิด ไม่อยากตายอีกแล้ว ขออธิษฐาน พุทธภูมิ นำพาสรรพสัตว์ ข้ามวัฏสงสงสาร ให้มีจิตใจกล้าหาญ ทำแต่ความดีมีกุศล มีใจเชื่อและนับถือในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้พากันเว้นจากการทำบาปทั้งปวง ให้พากันเลือกทำกุศล กรรมดีทั้งวันทั้งคืน ให้พากันรักษากายใจให้ขาวใสอยู่ทุกขณะ นี่เป็นข้อสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ดังนี้แหละ เราทั้งหลายมีบุญกุศลใหญ่ยิ่งที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า ให้มีใจเคารพเลื่อมใสในธรรมะสั่งสอนแห่งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีเมตตาอย่างยิ่งเหนือกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หาที่สุดมิได้ ดังนั้นให้เราทั้งหลายมีใจที่ดี ปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้พากันหาทางพ้นทุกข์ ให้สุขถึงพระนิพพาน อันไม่รู้ เฒ่าแก่ เจ็บตาย และขอให้มีสติอยู่ทุกขณะ มีปัญญาเป็นเครื่องนำหน้าอยู่ตลอด อย่าประมาท หลงลืมตัว ให้พากันภาวนาไปเรื่อยๆ เอาสติเป็นเครื่องกำจัดกิเลส ให้ถึงซึ่งพระนิพพานดังนี้แล นิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสติ นิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ให้รีบสร้างบารมีของใครของมัน ทานให้รีบทำ ศีลให้รักษาให้มั่น มีศีลห้าเป็นเครื่องรักษาตน ให้มีใจเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา มีใจเมตตาในสรรพสัตว์ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เสมอกัน เรื่องภาวนาให้พากันภาวนาไว้ให้มากๆ เอาพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ มรณานุสติ อานาปานสติ และอนิจจวิปัสสนา ทุกขวิปัสสนา อนัตตาวิปัสสนา เห็นรูปธาตุ นามธาตุ รู้แจ้งเห็นจริง หากิเลสหาย ก็เบาสบาย ไม่เกิดไม่ตายอีกแล้ว ถึงจะคุ้มค่าที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปเสียเปล่า อย่าให้ใจเราโลภะ โทสะ โมหะ ตัณหา อวิชชา ให้อยู่ในศีลในธรรม จะได้ถึงซึ่งพระนิพพาน รีบสร้างแต่กรรมดี มีกุศลไว้ให้มากๆ ถึงเรายังไม่ตาย ยังมีลมหายใจอยู่นี้ ให้เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง ดังนี้แล พระพุทธเจ้า สอนยังพระราหุล ลูก หากอยากพ้น หากอยากพ้นอย่างกองบุญอันใหญ่หลวงนี้ ให้นึกถึงพระนิพพาน ให้รีบปฏิบัติใจเราให้เป็นดั่งธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศธาตุเหล่านั้น จะไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอันใด จะได้ถึงซึ่งนิพพานจริงแท้ โลภมากก็ทุกข์มาก นิพพานใกล้มาหากเรามีสติปัญญา วันเวลามีคุณค่ามาก อย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ให้พากันสร้างบารมีของใครของมัน ตัดขาดใจโลภะ โทสะ โมหะ ตัณหา มานะ ทิฐิ ตัดขาดออกจากใจของใครของมัน ก็จะได้อยู่ดีมีความสุข ไม่ทุกข์เอย ขอให้ช่วยกันบำรุงค้ำชูพระพุทธศาสนา ให้ถึงห้าพันวัฏสารด้วยเถิด อีกทั้งให้พากันอนุรักษ์ภาษา เชื้อชาติไทยใหญ่ เชื้อพม่า จีน ทุกๆภาษาของใครของมัน ให้น้ำใจดีต่อกัน ให้รักษาสามัคคีกัน มีเมตตากรุณาต่อกัน ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ในโลกใบนี้ หากเมตตาต่อกัน ในโลกใบนี้ก็จะอยู่ได้มีความสุข ขณะนี้คนในโลกไม่มีศีลธรรม ไม่มีความเคารพนับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และยังแบ่งเชื้อชาติศาสนา ไม่เคารพซึ่งกันและกัน เห็นผิดเป็นชอบ โลภะใหญ่ โทสะใหญ่ โมหะใหญ่ จึงทำให้โลกนี้มีแต่ความเดือดร้อน พุทธธรรมนาย กาบหลงสามป่า มีมาเรื่อยๆแล้ว ยุคข้าวยากหมากแพง ยุคเป็นโรคร้ายล้มตายกันเยอะ ยุคฆ่ากันตายก็มีมาแล้ว เป็นกาลียุคตายกันเยอะ เกิดทุกข์เยอะ เมืองนอกเป็นโรคร้ายกาละลงเมือง ตายหลายล้านแล้ว เพราะคนทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเมตตา ไม่มีศีลธรรม เลยทำให้เกิดทุกข์ เป็นโรคร้ายตายกันเยอะ น่าสงสาร สังเวช และน่ากลัวยิ่งกว่า ให้พากันอยู่ในศีลในธรรม มีใจดีเมตตา ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พากันเคารพนับถือในคุณพ่อแม่ คนเฒ่าคนแก่ ให้ดูแลท่านให้ดีๆ และพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ให้พากันดูแลให้ดีๆ ให้คิดดี พูดดี ทำดี ใจดี จะได้ถึงซึ่งพระนิพพานดังนี้แล อันว่าสภาวะธรรมในโลกนี้ มีบุญคุณต่อเราทั้งหลาย อันเป็นธรรมชาติ ป่าไม้มีคุณค่ามาก ต้นไม้ ดอกไม้ ใบหญ้า เม็ดข้าว น้ำ พริก ผักเขียว ดิน น้ำ หิน ผา ป่าไม้ เขื่อน ถ้ำ ลำห้วย ภูเขา เป็นธรรมชาติ มีคุณค่ายิ่งแล้ว ให้เรารู้จักอยู่ รู้จักกิน คู่ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติทั้งนั้น ให้รู้จักสิ่งที่เห็นเป็นธรรมะทั้งนั้น เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาทั้งนั้น หากเราเอาสติธรรมะพิจารณาจะเห็น
ธาตุธรรมะ
ธาตุ ธรรมะ สภาพสิ่งเดียวเท่านั้นแล ในโลกเป็นธรรมะ สอนเราทั้งนั้น ทุกลมหายใจเข้าออก อย่าพากันทำลายป่าไม้ ต้นไม้ ให้พากันดูแลรักษาป่าไม้ ในเมืองไตเราดูแลให้ดีงาม จะได้พึ่งพิงกันจนกว่าโลกนี้จะแตกดับไป ปัจจุบันนี้เกิดโลกร้อนมาเรื่อยๆแล้ว หากว่าเรารู้อยู่ตามธรรมชาติ เรื่องทุกข์ร้อนก็จางหาย จริงแท้แน่นอน ขอเมตตาแค่นี้ก่อน พระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร แปลโดยพระครูสมุนทีเทศ จิรวชันโน วัดหนองปึง จังหวัดเชียงใหม่
สาธุเจ้าค่ะ